มาครับผมต่อกันเลยจากคลิปที่แล้วคือเราจะไปโลกใหม่กันนะครับผมออกเอ้า อะไรอีกอะต้องไปเจอกับแอดมิทเรียลน้ำแข็งที่ Frozen Village ก่อน โอ้โห ไอ้น่าจะเป็นอาคาอิอาคาอาโอคิยินะครับผมโอ้นึกว่าจะได้ไปเลย เอ้าเดี๋ยวจมน้ำเดี๋ยวก่อนโอ้เซ็งโคตรจะทุรักทุเลนะครับผม เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนบททดสอบสู่การไปโลกใหม่และด้วยคำแนะนำจากเจ้าหน้าที่หน้าคุกครับผมใช้ผมต้องออกเดินทางเพื่อไปยังเกาะน้ำแข็งที่มีเยติอยู่นั่นเองนะครับผมโดยที่เจ้าหน้าที่คนนี้ให้กุญแจมาด้วยนะครับผมมันคือกุญแจแห่งการเริ่มต้นครับผมกุญแจแห่งการเข้าไปสู่โลกใหม่และตอนนี้ผมก็ได้มาถึงเกาะน้ำแข็งเรียบร้อยแล้วนะครับผมผู้ชมฮะซึ่งเราต้องไปพบพลเอกและพลเอกอยู่ที่ไหนล่ะครับผมและจุดที่น่าสงสัยที่ผมคิดได้มากสุดในการใช้กุญแจน่าจะเป็นถ้ำนะครับผมฮะเพราะว่านอกจากบริเวณถ้ำแล้วไม่น่าจะมีห้องลับที่ไหนได้อีกตอนนี้เราเจอประตูเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมเราถือกุญแจนะฮะเราก็ใช้กุญแจในการไขเข้าไปในถ้ำเราเจอทหารเรือคนหนึ่งยืนอยู่แน่นอนครับผมสัญญาณบอกเราว่าเราต้องสู้กับเขาสินะครับผมเปิดก่อนได้เปรียบเปิดเลยละกัน มา เดี๋ยว1,200แจกไป นันดา มา นี่โอ้ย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 มันแช่แข็งได้ มันแช่แข็งโอ้ยมันต่อยมาไหวไหวไม่ยากเท่าไหร่ไม่เท่าไหร่ไม่เท่าไหร่ นิดนึงอุ้ยมา นี่แน่ นี่แน่โอ้มันแช่แข็งอีกแล้วขอบอกเลยว่าการต่อสู้กับพระเอกคนนี้ถ้าผมหักเทียบกับแฟรงกี้จากคลิปที่แล้วผมบอกเลยว่านี่ไม่เท่าไหร่นะครับผมผู้ชมฮะหรือว่าจะเป็นเพราะการเตรียมใจเพื่อไปผจญภัยสู่โลกใหม่มันจะให้ผมแข็งแกร่งขึ้นมันต้องใช่แน่ๆ ตาย ยังเยอะ ยังอีกเลยมาวัดกันเลยเรียบร้อยชนะจะได้ไปโลกใหม่ยังอ่ะแล้วพลเอกก็พูดว่าข้าน่ะแพ้แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นนี่มันดีแล้วสำหรับพวกเราแต่นายถูกส่งมาที่นี่เพราะฉันได้เผชิญหน้ากับสวานใช่หรือไม่ฮือกูแค่อยากไปโลกใหม่เฉยๆแล้วก็สวานก็คือตัวนี้นะผมดอนสวานหรือว่าโดฟามิงโกฉันไม่สามารถพูดได้ว่าทางนี้เป็นทางที่ถูกต้องแต่ว่าความยุติธรรมของแต่ละคนน่ะมันไม่มีทางเหมือนกันมันอยู่ที่มุมมองของแต่ละคนแล้วแต่จะคิดชีวิตคนละแบบนะไปทาง TikTok ซะแล้วอ่ะแต่ว่านายต้องเชื่อฉันนะฉันน่ะไม่ได้แตกหักจากสวานแต่ว่าฉันพยายามเพื่อจะหยุดมันมากกว่านายเห็นไหมดูเหมือนว่าเพื่อนเก่าของฉันพลเรือเอกแมกมาได้ทำข้อตกลงกับจักรพรรดิมังกรให้ปล่อยตัวพวกสวานไปทั้งที่เขาไม่จำเป็นต้องทำอย่างนั้นก็ได้จักรพรรดิมังกรมีธุรกิจในการสร้างผลไม้ปีศาจและสวานเป็นผู้รับหน้าที่ในการผ่าตัดและดัดแปลงดังนั้นพวกมันจึงข่มขู่เพื่อนของฉันด้วยสงครามด้วยเงื่อนไขการปล่อยตัวสวานและก็พากลับอาณาจักรกุหลาบสงครามไม่ใช่คำตอบแมกมาคิดว่าไม่คุ้มกับการต้องมีคนบาดเจ็บจึงต้องปล่อยมันไป และเมื่อฉันรู้ข้อตกลงนี้ ฉันไม่ยอมที่จะปล่อยสวานไปยังโลกใหม่ ฉันจะไปหยุดมันแต่มันก็ไม่ทันการ เพราะเจ้านั่นใช้ผลปีศาจเส้นด้ายในการเคลื่อนที่แบบรวดเร็ว ข้ามไปยังโลกใหม่เรียบร้อยแล้ว หากนายมีหัวใจที่คุณธรรม นายจงไปโลกใหม่ซะ เพื่อไปกำจัดมัน มันซ่อนตัวอยู่ที่นั่น และก็อีกอย่างนึงคือคณะปฏิวัติก็กำลังตามหาตัวมันด้วย พวกเขาอยากให้เราได้ชดใช้ ที่ทหารเรือล้มเหลวในการกักขังมัน และกูแค่ โอเค กูแค่อยากจะไปโลกใหม่ให้คนดูกูดูแล้วกูต้องรับรู้เรื่องอะไรอย่างนี้ด้วยเหรอวะเนี่ย ไปผู้ชมครับผมฮะแต่จะว่าไปผมก็เข้าใจในส่วนของ พลเรือเอกน้ำแข็งนะครับผมผู้ชมฮะตรงที่ ไอสวานหรือโดฟามิงโก้เนี่ยผมมันเป็นตัวอันตรายไงมันจะสร้างความเสียหายให้แก่คนมาเยอะมากนะครับผมแล้วก็เขาไม่น่าให้ภัยนะครับผมแต่ว่าในส่วนของพลเอกไอแมกมาผมก็เข้าใจเช่นกันก็คือ มันไม่อยากให้เกิดสงครามผมว่าสงครามมีแต่การสูญเสียไงฮะใช่ไหมมันก็ไม่คุ้มกันอยู่แล้วนะครับผมฮะก็คืออย่างที่มันบอกนะครับผมว่าความยุติธรรมเนี่ยมันแล้วแต่คนละมุมมองนะครับผมว่าใครจะมองแบบไหนเนาะมาเดี๋ยวไปโลกใหม่กันเลยนะผมตอนนี้น่าจะไปได้แล้วนะฮะ Would you like to go? Yes, I go. I พร้อมที่จะไปแบบสุดๆนะครับผมไป Blox Fruits Second Sea โลก2นะครับผมเอาว่า มาโว้ย ถึงโลก2แล้วเราอยู่ท่าเรือนะครับผมท่าเรือที่ไหนไม่รู้เหมือนกันแต่ถึงโลก2แล้วนะครับผมแล้วโลกใหม่นะครับผมมันโคตรที่จะโหดร้ายหากคุณไม่ได้เตรียมใจมาก่อนบอกเลยว่ารอดยากคุณจะได้เจอโปรที่บินอยู่เกลื่อนกลาดภายใน map คอยแย่งคุณฟาร์มเราตัวใดไม่รู้บินไปบินมาบนท้องฟ้าเยอะแยะเต็มไปหมดเรา gladiator ที่สู้กันด้วยศักดิ์ศรีนะครับผมคุณผู้ชมฮะชานิดที่ว่าไม่มีใครยอมใคร โดนัทที่พร้อมจะกินคนเมื่อผ่านเข้าใกล้ คณะปฏิวัติที่สวัสดีเรา และก็ไล่เราให้ไปให้พ้นในเวลาเดียวกัน เพื่ออะไรวะเศรษฐีอำมหิตในแมนชั่นละฟ้า เพียงแค่คุณทักทายเขา และเขาจะบอกกับคุณว่า ออกไปจากที่นี่ซะก่อนที่ฉันจะฆ่านาย โอเค กูออกก็ได้ และเหล่านักรบทาสผู้น่าสงสารผู้ถูกกักขังไว้และต้องดิ้นรนออกมาสู้เพื่อความบันเทิงเท่านั้น ในโลกที่ไม่มีแม้แต่ safe zone เฮ้ยทำไมมันฮาคีทั้งตัวเลยอะ โคตรเท่ โอ้ยอะไรย่ะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนอะไรย่ะเดี๋ยวก่อนเข้าสถานที่แอบนั่งเนียน แอ <laughs> บนั่งเนียน โอ้มึงตามมาถึงที่นี้ได้เลยมึงแค้นอะไรกูขนาดนั้นกูทำอะไรให้มึงและการตายของคุณนั้นจะทำให้คุณกลับกลายเป็นนูบเอาแล้วกูกลายเป็นตัวอะไรเดียเอ้า <laughs> อะไรวะคนงงและการเดินฟาร์มมั่วซั่วอาจทำให้คุณตายได้ โอ้ยอยา กูตายอีกแล้ว <laughs> โดนเหมือนกูเลย <laughs> โดนเหวี่ยงเหมือนกูเลยทีเดียวตายนี่เลยครับผมนิยามของโลกใหม่ที่แสนจะโหดร้ายเข้าสู่โลกใหม่เราก็ต้องเปลี่ยนบรรยากาศใหม่ๆบ้างนะครับผมโดยที่ผมมาซื้อผลปีศาจที่อยู่ภายใน shop ด้วยผลปีศาจที่หลายคนแนะนำผมมากที่สุดนะฮะผลพระพุทธมองในตำนานโดยราคาที่มันสูงแบบจัดๆนะครับผมฮะ 1,650 Robux กันทีเดียวนะครับผมฮะราคาแค่นี้บอกเลยไม่มีปัญหาเพราะว่าขนาดฮาคิราชันใน King Legacy 2,000 กว่าผมยังซื้อมาเล่วอ่ะซึ่ง skill ผลพระนั้นเราสามารถขยายร่างกายเป็นกุมารทองเดินร่อนจ้อนภายใน map พร้อมกับพลังโจมตี Impact ที่โคตรจะยิ่งใหญ่โดยศัตรูตัวแรกใน map ของเราเลยก็คือเอเรนเยเกอร์ใช่แล้วครับผมเอเรนเยเกอร์หลังจากนั้นก็ฟาร์มนะครับผมฟาร์มอีกนะครับผมและก็ฟาร์ม mastery ของผลนั่นเองและซึ่งไม่รู้ว่าผมอัพถูกหรือเปล่าผมอัพในส่วนของ stat ของ melee นะครับผมแล้วก็ defense นะฮะและก็ Blox Fruits นะครับผมเล่นสายใดสายหนึ่งไปเลยนั่นเองจริงๆแล้วผมอยากเล่นดาบมากกว่านะครับผมเพราะมันเท่นะฮะแต่ว่าไม่เป็นไรครับผมฮะเรามาเปลี่ยนบรรยากาศกันดูบ้างและความรู้สึกแรกในการเล่นผลพระเลยก็คือเซ็งนะครับผมผู้ชมฮะเพราะว่าปกติเราบินได้แต่ตอนนี้เราเหมือนโดนตัดปีกไปบินไม่ได้อย่างนึงก็คือพอกลายร่างเป็นพระแล้วมันเดินค่อนข้างจะช้าแบบว่าโคตรๆนะครับผมผู้ชมฮะแต่ว่าไม่เป็นไรผมยังไงเราก็ต้องปรับตัวหลังจากที่ฟาร์มไปจนถึงเวล708นะครับผมเซนเซก็ถามผมว่าทำผลพระตื่นไหมและด้วยความที่ผมเพิ่งซื้อผลไม้ปีศาจมาค่า mastery ของผลไม้เพียงแค่69เท่านั้นและมีเพียงแค่2ท่ามันจะทำได้อย่างนั้นเหรอ โอ้ยเกือบตาย ช่วยด้วยวูอะไรอ่ะ โอ้โห ถ้าผลพระตื่นยิ่งใหญ่ขนาดนี้เลยอย่างนั้นเหรอ ท่ามันอลังการจังไปด้วยทำไหมอย่างนั้นเหรอ น่าสนใจ คุณผู้ชมครับ คุณได้ยินเสียงนี้หรือไม่เสียงท่วงทำนองที่มันกำลังออกมาโดยคนปกติที่ดูคลิปนี้อยู่อาจจะได้ยินเสียงเงียบๆแบบนี้นะครับผมฮะแต่ถ้าหากคุณเป็นคนที่รักในการผจญภัยครับผมคุณจะได้ยินเสียงบางอย่างแบบนี้คุณผู้ชมได้ยินไหมครับหากผู้ชมได้ยินมันคือเสียงเรียกแห่งการผจญภัยนั่นเองนะครับผมและหากเห็นการผจญภัยอยู่ตรงหน้าแบบนี้เราคงปฏิเสธไม่ได้นะครับผมเราจึงจัดไปเลยละกันโดยอันดับแรกนะเราเดินตามเขาไปยังชั้นใต้ดินนะผมโดยมันจะมีท่าเรือนะครับผมชั้นใต้ดินรออยู่หลังจากนั้นก็นั่งเรือหางยาวครับผมมุ่งสู่การผจญภัยครั้งใหม่ที่กำลังรออยู่และมันก็คือการออกทะเลครั้งแรกนะครับผมของผมในโลกใหม่ด้วยเช่นกันนะฮะให้ตายเถอะโลกใหม่นี่มันจะกว้างใหญ่และลึกลับจริงๆโดยที่เรือนี้ไปลงจอดยังเกาะน้ำแข็งนะครับผมและก็มุ่งหน้าเข้าไปในแลบขนาดใหญ่นะครับผมใหญ่มากๆนะครับผมโดยที่ข้างล่างมีมอนิเตอร์4จออยู่โดยเซนเซบอกว่าสถานเป็นแดงฟ้าเขียวฟ้าแล้วเราก็ต้องมาสถานที่จอมอนิเตอร์ให้ครบทั้ง4จอนั่นเองเมื่อเราใส่เสร็จทางเข้าจะปรากฏนะครับผมฮะผู้ชมและสิ่งที่เจอต่อไปก็คือบันไดที่ทอดยาวแล้วก็แค่ขึ้นไปข้างบนนะครับผมแล้วมันจะมีท่อส่งแล้วเราก็จะได้วาร์ปไปสู่โลกใหม่และหลังจากนั้นผมก็โดนวาร์ปมายังเกาะเกาะหนึ่งครับผมมาสิ่งที่ปรากฏอยู่เบื้องหน้าผมก็คือเจ้าแห่งทะเลมันบ่เมนพญานาคนำโค้งบานเฮาเดนี้โดยภารกิจของผมก็คือการเอาตัวรอดโดยการห้ามตายเด็ดขาดถ้าเกิดตายก็ไม่ได้ส้นตีนอะไรเลยและในระหว่างที่เขากำลังต่อสู้กันอย่างดุเดือดนั้นส่วนตัวผมแทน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  อยู่ห่างๆนั่งเรืออยู่ห่างๆอย่าด่าโอ้โห เขาสู้อย่างดุเดือดส่วนตัวผมนั่นก็ นั่งเรือดูสถานการณ์รอบๆนะครับผมฮะเสียวไว้เสียวไว้ชั่วทราสู้ๆนะเป็นกำลังใจ ครูว่าถ้าเกิดผมขึ้นไปบนเกาะนี่ผมตายแม่ผมว่าผมตายนะ เอาจริงๆคุณดูแล้วกันขนาดคนเวลตันยังเกือบตายแล้วกูจะเอาอะไรไปรอดถามจริงและซึ่งการต่อสู้กินเวลาไปนานพอสมควรจนในที่สุดมันก็จบสักทีนะครับผมฮะและสิ่งที่เราได้ก็คือเงินมะม่วงจำนวน 1,000 แล้วก็ unlock ส้นตีนอะไรสักอย่างซึ่งผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันคืออะไรแต่แล้วเหตุการณ์โชคร้ายก็เกิดขึ้นนะครับผมผมไม่ได้โดน warp กลับไปด้วยอ้าวชนะแล้วเหรอ ได้อะไรมาก็ไม่รู้นะครับผมเป็นเงินสีม่วงๆน่ะ โอ้ย เอาลงมาหมดแล้วแล้วกูจะกลับยังไง กูจะกลับยังไงอ่ะไม่นะ เอากูต้องไปไหนกูต้องไปไหน <laughs> จะตาย ดิ้นรนหาทางตัวรอดไม่ อ้าวมันเป็นบั๊กครับผมเมื่อกี้โอ้ให้ตายและสุดท้ายก็ลงจนชนะใหม่นะครับผมแล้วมันก็พาวับไปยังห้องนี้เฮ้ยผมเป็น NPC ผู้ชมผมเห็นตัวเองเป็น NPC กดแรกเลยใช่ไหมเนี่ยผลตอนนี้ผลพระเราเอาเวกแล้วใช่ไหมฮะ500 point ได้ skill เดียวเป็น skill แรกนะครับผมมาเอา warp กลับมาแล้ว awake แล้วนะผมดู โคตรเท่ เว้ยเว้ยและผมก็ทำการลงอีก 2-3 รอบเพื่อเอาท่านะครับผมฮะอีก2ท่าท่า X ครับผม Impact บอกเลยว่าอลังการกว่าเดิมเช่นกันนะครับผมแล้วก็ท่าสุดท้ายที่ผม awake มาก็คือท่า F นะครับผมเป็นท่าใหม่เลยก็ว่าได้ครับผมเป็นท่าที่พุ่งแล้วก็ไปคว้าศัตรูแล้วก็ปานะครับผม และซึ่งตอนนี้นะผมค่า mastery ของเรายังถือว่าน้อยมากเพียงแค่ 69 เท่านั้นนะครับผมฮะเรายังต้องการอีก 2 ท่าภารกิจของเราในวันนี้ก็คือเก็บ mastery ให้ถึง 200 เพื่อเอาท่าให้หมดนั่นเองและภารกิจในการฟาร์มแบบบ้าคลั่งก็เกิดขึ้นอีกครั้งนะครับผมเราฟาร์มไปแบบเรื่อยๆจนในที่สุดเราก็ได้ค่า mastery ครบ 100นะผมทำให้ได้ท่าใหม่เพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งท่าแต่อุปสรรคของการฟาร์มก็มีเช่นกันตรงที่มีมังกรมาไล่ฆ่าเราบ้างนะครับผมบ้างก็มีมังกรมาแย่งเราฟาร์มจนเราไม่ได้ฟาร์มนะผมถ้า skill มึงจะอลังการขนาดนี้นะมาครับผมได้ท่าใหม่แล้ว มาลองดูนะครับผมอ๋อกระโดดใส่กระแทกเอาว่า ลองดูแบบ damage ชัดๆนะครับผมไอตรงนี้ต้องโดนผมอ่ะพูดเลยมาครับผม cooldown มาแล้วมา ตูมดอก795แรงปะวะแต่แล้วหนทางที่ยากกว่านี่ผมก็คือการฟาร์ม mastery ครับผมให้ถึง200นี่แหละมันยากและนานของจริงอ้อลืมบอกไปตอนนี้ผมฟาร์มที่หมู่บ้านของโจรนะครับผมผู้ชมฮะและปัญหาหนักสุดก็คือฟาร์มจนเกมเด้งอ่ะผู้ชมคิดว่าไงวะเรียบร้อยครับผมฮะเกม Roblox กูค้างไปซะแล้ว และจนในที่สุด มาครับผมฟาร์มจนหอบแดกเลยนะครับผมตอนนี้ค่า mastery ผม200แล้วนะครับผมผู้ชมฟาร์มโคตรนานอุปสรรคอย่างเยอะนะฮะมาเดี๋ยวไปลองท่าหน่อยละกันนะครับผมฮะBuddha Explosion ผมระเบิดแห่งพุทธองค์นะครับผมดูนะครับผมฮะระเบิด Buddha นี่ถ้าเกิดไปทำเอาเวกน่าจะเท่น่าดูนะครับผมไว้รอก่อนแล้วกันนะฮะและภารกิจก่อนจะจบคลิปของเรานั้นก็คือการไปตีบอสนะครับผมผู้ชมฮะซึ่งตอนนี้ผมเวลถึงแล้วนะครับผมฮะคือบอส diamond นะครับผมเลยมา10เวลแล้วฟาร์ม mastery อย่างเดียวไม่ได้ไปล่าบอสเลยนะครับผมแน่แน่แน่ แน่ไอ้นี่มันจะล่าค่าหัวผมเว้ยแต่ว่าโทษทีปิด PVP อยู่ไม่ <laughs> กูจะไปล่าบอสไปซะเห็นไหมผู้ชมฮะผมบอกเลยเกมเนี้ยถ้าเกิดไม่ระวังตัวนะตายให้เสมอครับผมในโลกใหม่นะ มาบอส diamond เปิดก่อนได้เปรียบจังหวะนี้ครับผม ตีเจอ skill ยัดครับ <laughs> กระเด็นเลยกระเด็นเลยมาตาลายว่ะระเบิดพุทธองค์เฮ้ยใครมาอย่าบอสของฉันเจ้าลาวานี่มันบอสของฉันอย่าได้คิดจะมาแทรกแซงโอ้ยเดี๋ยวพี่ขอได้ไหมบอสตัวนี้พี่อยากปราบเองมา นี่เลย ควาบมับ <coughs> โยนโคตรเลงกระเด็นไปนู่นนะผู้ชมโคตรเลงอ่ะนี่เรียบร้อยครับผมตายมาจบคลิปแบบหล่อๆโดยการสังหารบอสนะครับผมผู้ชมบอกเลยวันนี้การผจญภัยของเรานี้ค่อนข้างจะยาวนานและแสนไกลมากนะครับผมและก็มีหลายช็อตมากที่ผมไม่ได้ถ่ายไว้นะครับผมเสียดายเหมือนกันก็คือโดนไล่คิวด้วยอะไรพวกนี้นะผมเขาสู้กันแบบดูเดือดมากอะที่เนี่ยผมบอกเลยฮะโลกใหม่นะครับผมสำหรับคลิปนี้นะผมบ๊ายบายฮะไปแล้วครับผมบ๊ายบาย